พาคุณผู้ชมแล้วก็พี่กุ๊กพี่เอกไปดูหนังกันหน่อย
ค่ะ
บรรยากาศมันจะวังเวงแปลกๆหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วก็เป็นวันชิวอิกเป็นวันที่ชาวจีนชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเป็นวันที่ประตูสวรรค์แล้วก็นรกเนี่ยเปิดออกที่นี่ที่พิจิตรค่ะเขาก็มีการตั้งโรงหนังนะคะให้กับหลุมศพหลุมศพค่ะสามร้อยสามสิบนะคะได้ดูกันนะคะที่นี่ก็เป็นบรรยากาศหนังกลางแปลงคุณผู้ชมบรรยากาศจะดูวังเวงสักนิดหนึ่งนะคะแต่เป็นการจัดฉายภาพยนตร์ภายในสุสานที่ มูลนิธิพิจิตรสามัคคีซึ่งก็ตั้งอยู่บริเวณใกล้กับวัดมูลเหล็กค่ะตำบลคลองคะเชนอำเภอเมืองพิจิตรโดยมูลนิธิพิจิตรสามัคคีนะคะร่วมกับชาวไทยเชื้อสายจีนจัดฉายหนังกลางแปลงในวันชิวอิกหรือว่าวันเที่ยวตามความเชื่อที่สืบทอดกันมานะคะว่าวันนี้จะเป็นวันที่ประตูนรกแล้วก็สวรรค์จะเปิดเพื่อปล่อยให้กับดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้กลับมารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานประกอบพิธีเซ่นไหว้ให้ซึ่งปีนี้ไม่ใช่ปีแรกค่ะเขาจัดมาต่อเนื่องถึงห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ พอไปพูดคุยกับนายอนุสิทธิ์หลิมสิริวงศ์เป็นรองประธานมูลนิธิพิจิตรสามัคคีฝ่ายสุสานก็ระบุบอกว่าช่วงประมาณห้าโมงเย็นแล้วก็จะมีการแสดงชุดใหญ่ของล้อโก้แล้วก็กับการแสดงเองกอชุดใหญ่นะคะเป็นการแสดงจัดเต็มแบบเต็มทั้งคณะจัดเต็มทั้งแสงสีเสียงแล้วก็จุดพลุค่ะเพื่อถวายให้กับแป๊ะกงผู้ที่เป็นเจ้าใหญ่ในสุสานหลังจากนั้นเวลาประมาณหกโมงครึ่งค่ะก็จะมีการฉายหนังกลางแปลงสามเรื่องติดต่อกันเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นภาพยนตร์จีนเรื่องโป๊ยเซียนเรื่องที่สองนะคะภาพยนตร์ไทยแนวผีหน่อยเป็นเรื่องม หกทับห้าปากหมาท้าผีและเรื่องที่สามค่ะเป็นภาพยนตร์จีนเลยเรื่องคนลิงเทวดาโดยจะฉายให้กับผู้วายชนนะคะซึ่งก็เป็น ผีในสุสานก็ใช้คำนี้เลยนะเป็นผีในสุสานทั้งสามร้อยสามสิบหลุมค่ะได้ดูกันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าได้ยินเสียงหรือว่าอยากสนใจอยากจะมาดูเขาก็เปิดให้คนมาดูเหมือนกันนะคะนะคะ
ใจความสำคัญก็คือว่าเราต้องการเล่นให้กับผู้วายชนนะครับ เชื้อสายจีนภายในจังหวัดพิจิตรทั้งหมดมีสามร้อยสามสิบหลุมนะครับเป็นประจำทุกปี แล้วจะต้องตรงกับวันชีวิตของทุกปี
สำหรับบรรยากาศการดูหนังนะคะก็ต้องบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยตามภาพนะคะ
ค่ะ
มีชาวบ้านที่อยู่ระแวกนี้เขาก็แวะมาดูเหมือนกันนะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่จัดฉายหนังราวๆยี่สิบคนค่ะ
อา
มาร่วมชมนะคะในช่วงเทศกาลชิวอีกแบบนี้เทศกาลตรุษจีนซึ่งเขาก็บอกว่าก็แปลกๆอ่ะมีแสงสว่างแต่บรรยากาศเนี่ยเยือกเย็นผิด
ครับ
เออ
ปกติ
อืม
วังเวงวังเวงเนาะ
เออวังเวงหน่อยๆนะคะ
ค่ะ
อ้าวนี่บรรยากาศในช่วงนี้เมื่อสักครู่นี้กำลังจะบอกว่าเอาแล้วน้องจะชวนพี่ไปดูทำไมเขา
มีคนดู
เขาให้บรรพบุรุษดูอ๋อมีคนไปดูด้วย
ใช่มีเขาชวนคนดูด้วย
ใครอยากไปชมก็ไปชมได้นะฮะ
ค่ะ